สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แข่งหมากรุก หรือแข่งเรือ
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยันนะ ก็ช่างยันนะครับ จะมาพบกับเพื่อนๆนะนักหมากรุก ทุกๆวันนะครับนะก็เคยแจ้งเคยบอกกันไว้ว่านะถ้าไม่มีภารกิจอย่างอื่นนะครับ มีคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันแน่นอนนะครับนะเพราะว่าเราก็ จะต้องทำคลิปให้ เอฟ ซี เราได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปนี้นะช่างยันตั้งใจว่าถ้าวันไหนนะครับนะ คลิปเสร็จตอนไหนก็กะว่าจะลงตอนนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี เห็นเป็นว่าอย่างไรนะครับนะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับนะโอ้โหเปิดนะวันนี้เปิดมาเกมห้านาทีนะเปิดมาเข้าไปแต้มนี้ก็กินกวบเข้าไปสองกินเข้าไว้ก่อนนะ กินเข้าไปกินมาเข้าไปอีกแล้วโอ้โห เกมไว้เกมห้านาทีนะครับเพื่อนๆนะครับนะก็กินตัดเข้าไปอีกแล้วแล้วก็เอาม้าลงมา กลับมานะก็ไม่กินม้าเราเราก็ม้ากลับมาที่ครับนะ จับกินเบี้ยอีกโอ้เขาผูกแล้วนะผูกแล้ว ก็มีเบี้ยตำแหน่งตรงกลางเราก็ได้เปรียบแค่ เบี้ยหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเปิด มานี่ เปิดไฟกันเลยนะครับกลางกระดานนะครับนะใครดีใครอยู่ก็ว่ากันไปนะฮะ แต่นี้เขาเลื้อยเม็ดมาโอ้โหตำแหน่งเม็ดเขาดีจังเลยนะครับเพื่อนๆนะ เขาสวยงามมาอีกแล้วนะครับ แต่นี้ก็เอาเม็ดไปรับเขาเรือมากดนะโคนเปิดด้านขวามือนะโจมตีด้านขวา เอาแทงก็แทงเข้ามาไม่เป็นไรนะ เปิดด้านขวามือ เขาแทงจะกินแต้มนี้เราแทงแน่แต้มนี้บ้าง โอ้โห เราฝังเข้าไปก่อนเลยเขาจะฝงฝังไหมเฮ้ยจะฝงจะฝังไหม นะ กินระเบิดเข้ามาเลยนะครับนะ เกมห้านาทีก็วัดกันนะ วัดกันด้วยความไวนะครับก็หัดหัดกันไว้บ้างนะครับเพื่อนๆนะฮะ มี อ่าเหมือนว่าเราได้เล่นได้กดนาฬิกานะครับนะได้ตบเวลาโอ้โหเอาละแบบนี้นะครับ หมากรุกนะด้านด้านซ้ายด้านขวานี่ปิดกันไปหมดนะครับก็เดินกันไม่ได้นะ เดินกันไม่ได้เรือออกได้ไหม เรือออกได้ไหมเอาต่อเรือกันอีกแล้ว โอ้สงสัยเกมนี้ก็ค่อนข้างจะจะออกเสมอได้เหมือนกันนะ เพราะว่าหมากก็จะขึ้นกันลำบากนะครับแต่ว่าก็ต้องลองดูนะครับนะนี่ แต่แบบนี้ก็ต้องลองหานะครับแนวทางนะครับการเดินการบุกเข้าไปนะเขาก็เห็นนะ เห็นว่าเรามีเม็ดขึ้นไปได้นะครับนะเม็ดขึ้นไปได้นะ แต่นี้เราก็เอา เรือนะ เรือมาผูกโคนเขาผูกสองนะเอากินไหม โอ้โหเราพลาดแล้วครับนะเขากินไหม เขาเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยโคนฟรีไปแล้ว เอ้า ไม่กินอีก โอ้ my god นะไม่กินก็ต่อเรือเลยครับ นี่แหละครับเกมไวนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะกินโกกเข้าไป โอ้โห ต้องรีบเดินหน่อยนะ ก็กินเรือกันมาอีกแล้วโอ้โหแต้มนี้นะ เกมนี้ก็น่า ออกหน้าเสือนะครับก็ยังพอเล่นกันได้นะครับยังยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าหาแนวทางในการบุก เอาแต้มนี้ เขาเถิบขุนเข้าไปแบบนี้นะครับหมุนหาตำแหน่งหา หาทางก่อนนะครับนะ เอาโคนขึ้นไปเอาม้าเข้าไปอะไรแบบนี้นะหมุนก่อนนะฮะหมุนตัวก่อนหาตำแหน่งให้ดีๆนะ เมื่อเดินมาขนาดนี้ก็ได้ที่แล้วก็ยัดเม็ดเข้าไป เม็ดไม่ทำงานก็ยัดโคนเข้าไปอีกโอ้โหเอา มาตรงนี้นะ มาโดดไปไหนเอาเขากินเอากินแล้วกินด้วยเขายัดเข้ามาอีกไหม ยัดโคนเข้ามาอีกแล้วเอาม้ามา โอ้ เอาขยับเป็นทีไปทีนึงก่อน ดึงกลับมาอีกหนึ่งทีโอ้เขากะกินเบี้ยหงายเหรอ มา เอาเขากินโคนแบบนี้ก็มากินลุกเข้าไป ด้านหลังเสียหายนะครับเอากลับมาเอามาไป โอ้ เอาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ตำแหน่งนี้เรามีโอกาสนี้ ที่จะเอาม้าไปจับกินเบี้ยได้แล้วนะอือหือเขาเห็นอีกนะ เห็นอีกแต้มนี้ก็เอาโคนต่อเข้าไปเลยกินไหม นะ เอากินไหมกิน กินไหมกิน เขาเข้ามาเขากินเราตีลุก อือหือเอาขุนไปก่อน เขาใช้ โคนกินเราใช้ม้ากินลุกเข้าไป แต้มนี้ก็เอาม้า ตีลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งอือหือ เอาเขากลับมากลับมา กลับมาก็ โอ้กลับมาแล้วทำยังไงต่อนะครับกลับมา กลับมาทำยังไงต่อ โอ้โห เอาเบียร์ยังไม่กินอีก โอ้ เบียร์ยังไม่กินนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าจะเสียจังหวะเสียตำแหน่งนะผมว่านะครับผมก็เลยยังไม่กินนะครับแต่ว่าม้าเราไปล้วงตับอยู่หลังบ้านนะ เอาขุนเข้าไปผูกนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องต้องตีลุกอะไรแบบนี้นะอาแบบนี้ก็กินเข้าไปเบี้ยด้านขวามือขาดเอาเขาตีลุกผูกไปด้วยโอ้สวยงาม สวยงามเราก็กลับมาสิครับกลับมา เขาขยับม้าไม่ได้แล้วนะขยับม้าไม่ได้นะ อ๋อมาแต้มนี้ก็เอาม้าไปเกาะกินเบี้ยตรงกลาง ไปไหนดีนะเขาจะโดด โดดม้าเอาขุนมาขุนมาก็กินเบี้ยตรงกลางเข้าไป แต่นี้เราก็เดี๋ยวเอาม้ามาต่อเนี่ยนะต่อกินกินเอ้ยจะทันไหมเอ่ย นะ ต่อม้าไม่ดีอีกเอา มาแบบนี้ฮะเบี้ยด้านซ้ายมืออีกตัวหนึ่งนะครับเขาจะไปกินขวามือเราเรากินเข้าไปเข้ามาตรงนี้เอาขุนไป กันมาไว้ก่อน มามามาไปไหนมาไปไหน มา มาไปไหนมาตีลุกเข้าไปเอามาตีลุกก็ติดมา มาแต้มนี้ก็ตีลุกอีกแล้วติดมาอีกแล้วกินมาอีกเอามา เอา ติดแต้มนี้เอา ติดกินมาอีกเอาตีลุกเราอีกไหม เอาไม่ยอมตีนะไม่ยอมตีก็แทงลุกเข้าไป โอ้โหได้จังหวะแล้วครับเพื่อนๆนะ เขา เดินม้าโดดม้าหนีมาตีลุกจริงๆต้องตีตีเราอีกนะแต่นี้ก็ขุนบี้เข้าไปเลยครับ เอา อะไรดีเบียกันไว้ก่อนเบียกันไว้ก่อน เบียกันไว้แล้วก็เดี๋ยวขุนแตะเอาโอ้เขาหนีลงไปนะขุนไปแล้วครับ โอ้ โอ้เอาขุนไปอีก เบียร์เราไม่ขาดนะม้าก็ต้องโดดเสียจังหวะหลายทีนะฮะเอา เบี้ยไปอีก เบี้ยไปอีก อ๋อเขาจะกินแล้วนะครับเอา หงายลุกเข้าไป กินก็กินนะเอาแต้มนี้เราก็กินไว้ก่อน ก็ตีลุกก็กินเข้าไปอีกเอา เดินเข้าไปติดมา เอาตีลุกอีกแล้วมากลับมาโอ้โห ตีแบบนี้ไม่ได้นะครับเอา มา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  มาเอาเอาเบี้ยหงายไม่ได้เอาม้า มามาแลกเบี้ยเขาเลยนะกินเบี้ยเขาด้วยเอากินก็กินแลกกันเข้าไปเดี๋ยวต่อมาให้หมดเอา ก็แทงเอาม้ามาจับเบี้ยก็ขึ้นไปมาไม่ได้นะ มาไม่ได้แต้มนี้มาไม่ได้นะ ก็เอาม้ามาผูกไว้นะครับนะผมคิดว่าพอเพียงพอนะครับเบี้ยสามตัวนี่เห็นแล้วนะครับกะกะว่าให้เขากินสองนะครับนะในใจคิดอย่างนั้นนะครับนะเขาต้องไปจับกินสองอยู่แล้วเราดูแล้วนะเบี้ยเราพอหงายไล่ได้เขากินแล้วครับกินก็กินเข้าไปโอ้โหเวลาเหลือนาทีนึงโอ้น่าจะทันนะครับมา หงายเอาไม่นับนับไม่นับนะมาไวๆนะครับมาไวๆมาแต้มนี้ เอา มาแต้มนี้อย่าเพิ่งจะไปไหนเอามาแต้มนี้ เอามาแต้มนี้เอากันเข้าไว้โอ้โหนะต้องเดินแข่งกับเวลาแล้วครับเวลาก็ไม่รอใครอีกแล้วเอาเดินผิดหรือเปล่าเนี่ยเอาไปเอาโอ้โหไปไหนแล้วเนี่ยเอากลับมาอีกแล้ว โอ้โห ไปครับไวๆครับไปครับไวๆครับนาทีเดียวแล้วโอ้โห เอาแล้วครับร้อนรนทนไม่ไหวอีกแล้วช่างยันนะครับไปไปครับไปเอาโหไปขุนไปโอ้เอาตอนนี้ ไม่ทันแล้วนะครับกลัวจะไม่ทันนะครับไปยังไงโอ้โหเอามาตรงนี้ โอ้ต้องหมุนขุนอีกหลายทีเลยเอาไปยังไงดิ โอ้โหเอาต้องเบี้ยตัวนี้โอ้ไม่ได้แล้วโอ้โหอีกแล้วแหมน้ำมัน น้ำมันหมูทาตัวอีกใช่ไหมเนี่ยโอ้ยกดผิดกดถูกเข้าไปแล้วเพื่อนๆนะเอาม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 า เหลือสี่สิบสี่วิแล้วเอามามามาเอาใหม่ใหม่ใหม่โอ้โหออกมาได้ยังไงนะครับน่ะเข้ามุมไปแล้วจะออกมาได้อีกนะครับมาอีกมาเลยเลยมาไวๆเหลือสี่สิบสองห้าวมาเบี้ยมาวิ่งวิ่งร้อยเมตรหกสิบเมตรแปดสิบเมตรร้อยเมตรนักกีฬาทีเด็ดไม่เคยกลัวใครเอ้ยนะ ขัดเข้าไว้ ไปไหนไปไหนเอา เอาอะไรดีอะไรดีอะไรดีเบี้ยเบี้ยแล้วกันเอาเบี้ย เราแต้มนี้เจออะไรแล้วเนี่ยเจอ เจอทหารเลี้ยงแถวทหารเลี้ยงพลอือหือ แบบนี้ก็เข้าแต้ม ทหารเลี้ยงพล โอ้โห หายใจหมดเลย แน่ใจนะครับว่าช่างยันภาคหมากรุกนะครับไม่ได้ภาคเรือ เฮ้อ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะฮะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามให้ช่างยันกันเยอะๆนะครับนะหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกสนานนะครับในคลิปคลิปนี้นะครับ วันนี้ช่างยันก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะคู่ต่อสู้ไม่ยอมเดินแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย